สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วนะคะอีกรอบละ พามาลาดกระบัง ก็ ตอนนี้โรงเรียนเปิด ก็จะมีนักศึกษามาจองวันเยอะมากเลย รู้สึกหอเจ้เล้งจะเป็นอันดับหนึ่งแถวลาดกระบังนะคะเรื่องความสะอาดเรื่องความปลอดภัยแถวนี้ร้านอาหารร้านย่อยแถวนี้ขายดีมากเลยนะคะ คนเยอะมากกลางคืนเดินนี่ยังกับตลาดนัดเลยค่ะ เด็กอยู่ในหอประมาณ สามพัน กว่าคน ตอนนี้เกือบเต็มอีกนิดเดียวเต็มแล้วก็ก็เริ่มจะปิดเทอมเปิดเทอมตอนนี้หอพักคนจองแน่น ของเราเนี่ยเราจะมีไอ้ตัวไม้กั้นกระดกแล้วก็กลางคืนเราจะปิดเป็นเป็นประตูสเปรต กลางคืนเราปิดมิดเลยนะคะ ไม่ได้ให้คนเข้า เพราะว่าคนที่ไม่ได้เช่าหอเราเนี่ย เราไม่ให้เข้าเลย พ่อแม่ของนักศึกษาก็อย่าต้องซื้อการ์ดเข้าไปค่ะเพราะเจ้เล้งขายการ์ดแพงเพื่อที่ไม่ให้คนอื่นสามารถมีการ์ดเยอะๆที่จะมาใช้กันคือไม่ให้คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องในพื้นที่ยุ่งเลยนะคะเจ้เล้งจะกันเลยทั้งเข้าทั้งออกมอเตอร์ไซค์ก็เล็ดลอดไม่ได้ปิดมิดเลยจริงจัง ก็ใช้สแกนตรงนี้เอา ลงทุนทีเดียว แป๊บเดียวก็ได้ทุนคืนเพราะไม่ต้องจ้างยาม เจ้เล้งไม่ต้องจ้างยามเลย นี่คือง่ายๆสไตล์เจ้เล้งนะคะเพราะฉะนั้นหอพักตอนนี้คนมาเช่าเต็มแน่นหมดคนเยอะมากเลยแย่งกันเช่าเลยค่ะเพราะว่าเออ จะเป็นหอที่สะอาดแล้วก็มีระเบียบมองเข้าไปสิคะเราจะไม่เห็นขยะเลยแม้แต่ชิ้นเดียว แม่บ้านเราใช้ของบริษัทบิ๊กคีนนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะใช้เป็นระบบบริษัทจริงจังไปเลยไม่ได้เอาคนต่างชาติมาทำงาน เราใช้แบบนั้นเลยนะคะ มีที่จอดรถมีอะไรอย่างดี ตอนนี้คนแย่งกันมาจองจะมีเด็กจบแล้วออกก็เด็กที่มาใหม่น้องใหม่ก็มาเข้าเด็กที่จบแล้วก็ออกไป ก็จะสลับกัน เนี่ยค่ะอพาร์ตเมนต์เจ้เล้งสะอาดนะคะ โอเคนะคะเนี่ยค่ะอพาร์ตเมนต์เจ้เล้งนะคะให้ลูกหลานมาเช่าได้นะคะอยู่ลาดกระบังค่ะฉลองกรุงซอยหนึ่งนะคะ เอ่อหิ้วกระเป๋ามาก็อยู่ได้แล้วค่ะนะคะเนี่ยค่ะเน็ตแรงเน็ตดังเน็ตดีเจ้เล้งใช้ระบบแลนเลยค่ะนะคะแรงเต็มที่เลยค่ะเจอกันนะคะให้ดูอย่าลืมให้ลูกหลานมาเช่าอพาร์ตเมนต์เจ้เล้งนะคะ เอ แอนด์ เจ Park กับ เอ แอนด์ เจ Mansion ของเจ้เล้งค่ะสองแห่งนะคะ เอ แอนด์ เจ Park กับ เอ แอนด์ เจ Mansion เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ รวยๆค่ะ